15 ทุ่ม ของทุ่มคืนหลังมา19 19 19ว่าไงได้ไหม ได้ไหม6ผ่านมาลูกนี้ไม่โอ้โหประตูสุดยอดครับลูกนี้ยิงอีกครั้งได้ไหมบาลิสสกัดก่อนบาลิสสาดเข้ามาโอ้โหลูกนี้ สุดยอดครับประตู วาลิสยังมีสติครับลูกนี้ ได้ไม่ได้ มาที่ผีโขน ผีโขนยังได้ลูกผีโขนมาที่เบอร์21 21ผ่านไม่ผ่านวาลิสได้ครับวาลิสได้ใจ เป็น ลูกฟรีคิกครับ ของวาลิสครับ วาลิสตั้งลูกไว้ ยังไงครับลูกนี้ เจ้าเดิมสูตรเดิมเบอร์8มาแล้ว มาแล้ว เบอร์8เจ้าเดิมโยนยาวขึ้นมาโอ้โหลูกนี้พุ่งโอ้โหสวยสุดนะผมว่าครับนี่เบอร์8ของวาลิสครับ ได้ลูกฟรีคิกนี่ มีลุ้นตลอดนะครับที่วาลิสนี่ก็ยิงลูกแบบนี้ ตัว ผีโขนยิงคืนบ้างครับเป็นไงเป็นไงยังอยู่อยู่ไม่อยู่โอ้ เอาคืนได้ไวมากครับผีโขน โอ้ไม่ธรรมดาเหมือนกันครับผีโขน คุณหนีผมตามครับคุณตามผมหนี มาหมดครึ่งแรกครับโอ้เกมกำลังมันนะครับผีโขนกับวาลิส คู่ต่อไปนะครับลอบบิวกับไก่น้อยเทศบาลเจริญศิลป์นะครับของโค้ชซิ่งนะครับถ้าพร้อมก็ วอร์มได้เลยนะครับ ครึ่งแรกก็ผีโขนนำอยู่ 3-2 ครับ แต่ว่าเป็นเกมสุดมันครับสูสี วาลิสมีเบอร์8ผีโขนมีเบอร์19ครับเบอร์21อีกตัวนึงครับของผีโขน
หมดครึ่งแรกนะคะ ผีโขนนำอยู่3-2
ส่วนนักกีฬาสองทีมครับตอนนี้ผู้ตัดสินก็ให้ เสียงสัญญาณนกหวีดนะครับ ระหว่างวาริช FC พบผีโขน FC นะครับ สองทีมดังจากโซนในเมือง อำเภอวาริชภูมิแล้วก็ อำเภอพันนานิคม แม่นมาเฮ้ย ผีโขนพันนานะ กลับมาสู่เกมในครึ่งหลังครับ ครึ่งแรก สูสีครับ เปลี่ยนกันลุกกันรับเปลี่ยนกันยิงครับ ตอนนี้ฟุตบอลอยู่หน้าประตูของวาริชภูมิ หนึ่งดงวาริชตัดบอลได้ มาที่เอาแล้วครับ ยังไม่ผ่านผีโขนครับผีโขน ล็อกลูก 1-2 คืนให้เพื่อน โดนตัดบอลมาที่ ตัวเก่งของวาริชภูมินะครับเบอร์ 8มาที่เบอร์ 2ครับ ดึงหลอกหนึ่งจัง ทางดีครับเคลียร์บอลออกไปก่อน ยินดีต้อนรับนะครับนักกีฬาทั้งสองทีมแล้วก็ผู้ปกครอง ทีมงานสตาฟโค้ชทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่ สนาม เริ่มเล่นจากประตูของวาริชภูมิ ตอนนี้ก็สตาฟโค้ชก็แบ่งหน้าที่กันครับเดินสาย อุดรก็12 ปี สกลนครก็อีกครับ เอาแล้วครับ มาแล้วครับลอตเตอรี่ครับท่านจะเป็นผู้โชคดีครับวันนี้ ด้านหลังเต็นท์กองในการครับมาแล้วครับ ผีโขนทุ่มบอล ลินนะครับ วาริศตั้งเตะโยนบอลออกมาครับ ไม่ดีเท่าไหร่ครับเป็นลูกทุ่มของผีโขนสกอร์ 3-2 ครับผีโขนขึ้นนำสูสีครับ นาทีต่อนาทีแล้วก็เคลียร์บอลออกเรื่อยๆครับ ทางไม่ดีครับเอาแล้วครับบอลอยู่ที่เบอร์ 8 ตัวเก่งของทีมนะครับ สายธรรมชาติครับ เนี่ยเบสิกพื้นฐานครับ วาริศตัดบอลได้ครับวาริศดึงครึ่งดึงครึ่งโดนตัดนะเบอร์ 2บอลยังไม่ออกครับ สุดท้ายออกก็เป็นลูกทุ่มของผีโขน โขนทุ่มเข้ามาเท่าไหร่ ยังครอบครองบอลนะครับเบอร์ 2เอาแล้วครับผีโขนตัดบอลมาได้ประตู ผีโขน ยิง แหมยังไม่ยิงครับยังไม่ผ่านวริชภูมิด้านหลังประตูนะครับขออนุญาตนะครับผมด้านข้างได้ครับผมด้านข้างได้ขอบคุณครับ มาครับ ผีโขนยิงโอ้โหตอนนี้หนึ่งหนึ่งผู้สาประตูยิง
ตอนนี้ผีโขนนำ4-2 นะคะ
ตั้งเตะครับแต่ยิงเองหรือเปล่าครับเบอร์ 8ตัวเก่งของทีมครับสายธรรมชาติปั่น กองหลังไม่ยอมให้ออกครับตรงนี้ ผีโขน 1-2 1-2 เคลื่อนออกโอ้โหสเต็ปบอลมาแล้วครับตอนนี้สเต็ปบอลทีมผู้นำครับเนี่ยคือผู้นำแล้วครับ ผู้ตามก็จะวิ่งไล่นะครับตอนนี้คือผู้นำเซตบอลครับ ตอนนี้เบอร์ 8 ก็ลงต่ำแล้วครับไปดึงบอลเองนะครับเนื่องจากบอลไม่ถึงครับ กลับเข้าสู่เกมครับ ผีโขนเอาแล้ว38 แดดสองตาครับมองไม่ดีเท่าไหร่ครับเบอร์ 2ลูกตั้งเตะจากหน้าประตูของวาริชภูมิครับ โดยการยิงครับ ผีโขน อันนี้ก็อยู่ช่วงท้ายเกมนะครับ วริชภูมิโยนบอลขึ้นมาปล่อยบอลตกหนึ่งจังหวะ ผีโขนเข้าเล่นตบของบอลครับผีโขน ตัดบอลมาริมเส้นด้านซ้ายเบอร์10ครับ จริงโอ้ เสียเสาออกไปอีกแล้วครับ ผีโขนปล่อยบอลออกครับ ริมเส้นด้านซ้ายเบอร์10เป็นบอลอยู่ครับ10 10 10ให้